สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำรถ FORKLIFT นะคะ ขนาด 2.5 ตันนะคะ คันนี้จะเป็น TOYOTA รุ่น 6FD25 นะคะ เป็นระบบเกียร์ธรรมดา เสาสูงที่ 3 เมตรนะคะ เดี๋ยวเราชมสาธิตกันเลยค่ะ ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เกียร์ธรรมดา สนใจนะคะโทรสอบถามที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ คันนี้จะมี Full free ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามา test สินค้าได้ที่หน้าร้าน MPV ของเราเลยนะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ คันนี้จะได้เครื่องยนต์โตโยต้านะคะ ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ